พอดีไม่ได้ อย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม มาด้วยหน้าสดมาก สดแบบว่าไม่ได้ทาครีมเลยนะคะ เรามาเพิ่มพลังกันด้วยคอลลาเจนเอนไซม์เพิ่มพลังจริงๆนะคะ ไม่ได้ว่าพูดเพราะว่า เพื่อที่จะขายของเพิ่มพลังจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานก็ลองแล้ว เมื่อคืนลองที่จะไม่ได้กินโปรตีนก่อนนอนนะคะ ไม่ได้กินโปรตีนก่อนนอนโหตั้งปลุกตี 4เมื่อคืนนาฬิกาปลุกให้นะคะนาฬิกาปลุกให้แต่ไม่ตื่น <laughs> แต่ไม่ตื่นเลย โอ้โหร้องไห้มากตื่น6 โมง ตื่น6 โมงนะคะ ไม่ได้แล้ววันนี้เริ่มใหม่นะ แต่เมื่อวานก็ได้ออกกำลังกายแหละนะคะ นี่เรามาเพิ่มลุค คอลอลิงสระอุคอควาย เพิ่มลุคให้ตัวเอง ดูแพงกัน ทำไมถึงเพิ่มให้ดูแพง เพราะว่าความที่เราหุ่นดี ความที่เรามีผิวออร่า ผิวใส เนี่ย กล้องเขาจะดูแบบว่า ชัดเจนกับแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วอะ ผิวใสผิวเงามากๆเลยนะคะ เนี่ยกินก่อนนอนอะแล้วก็กินตอนเช้านะคะ ถ้าใครที่สะดวกทานทั้งวันได้เลยนะคะนี่ บอสปุ๋ยกับบอสด้าทานทั้งวันเลยนะ หอมอ่ะไลฟ์พร้อมกันเลยไม่ได้ดู <laughs> แล้วจริงไหมอุ้ยโทษทีปุ้ยไม่ได้ดูไงเพราะว่า รีบไลฟ์เดี๋ยวจะไปซื้อของให้ย่าก็เลยว่าระหว่างที่แต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยเพราะเดี๋ยว เจ๊พรไลฟ์อยู่ <laughs> ไม่ได้ดูเปิดเฟซมาก็ไลฟ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อของให้ย่าแล้วก็เตรียมลูกไปโรงเรียนไงยังไม่ได้ดูเปิดหน้าฟีดข่าวเลย นะคะ ก็ ตื่นมาก็อาบน้ำ แล้วก็อะไรนะไปปั่นผ้าดีจ้าอ้าวพี่ฝน พี่ฝนไม่ได้ไลฟ์เหรอคะหนูไม่ได้ดูพอดี คุณหนึ่งเขาบอกว่าพี่พรไลฟ์อยู่ไม่ได้ดูเลย อ้าวเอาไลฟ์3คนเลยให้ลูกค้าดูพร้อมกัน3คน <laughs> ไลฟ์3คนเลยพอดีไม่ได้ดูค่ะว่า ไม่ได้เปิดหน้าฟีดข่าวไงก็ จับโทรศัพท์ได้ก็ไลฟ์เลยเพิ่งจะรีดผ้าให้ลูกเสร็จเมื่อคืนก็นอนเย็น5 ทุ่มซักผ้ากองเบลเลอร์เบเตอร์เลย สวัสดีค่ะลูกสาวนะคะเรามาเพิ่มมูลค่าพี่ฝนคะ เดี๋ยวหนูค่อยโอนไป แล้วค่อยบอกจะเอากาแฟ 20 <laughs> เอาแม่ลืมเอาไอ้นี่มาน้องเอาแกกรรไกรไขผ้าไหม กรรไกรไขผ้าไหมแม่ไว้ไหนกันไม่รู้ ฉีกเอาละกันนะคะ เรามาเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองดูแพง ลุคดูแพงกันนะ ลุคดูแพงเป็นลุคยังไง ลุคที่ผิวสวย หุ่นดี บุคลิกภาพดีนะคะ บุคลิกภาพดีนะทีนี้ก็คือ หลังตรง หลังตรงปุ๊บ บางคนหน้าสวยหุ่นดีแต่หลังค่อม ไม่น่ารักนะคะทุกคน ไม่น่ารักนะ แต่ถ้าเราสวย เราหุ่นดี บุคลิกภาพดี หลังตรง โอเคเลย โอเคเลย จะนานๆครั้งที่ปุ้ยจะ คือถ้าสะดวกตอนไหนก็จะได้ใส่ชุด ออกกำลังกายไลฟ์นะคะ แต่ว่าเราสะดวกคือตอนเช้าอ่ะ เราก็มีภารกิจที่ว่ามีงานประจำเนอะ ลูกเล็กลูกน้อยอีก เราไม่ได้ว่าว่างอยู่บ้านทำงานธุรกิจที่บ้านหรือ อะไรส่วนตัวที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมา ออกกำลังกายตอนเช้ากลางวันเย็น <laughs> เราก็อาศัยทำงานบ้าน อาศัยทำงานที่โรงเรียนเป็นการที่ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ นี่ หอมหอม สาวเอสพัทคอฟฟี่ สาวกาแฟ อย่าได้มองข้ามกาแฟเอสพัทคอฟฟี่เลยนะคะ อย่าได้มองข้ามโบต้าพีเลยนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมหัศจรรย์สำหรับร่างกายของมนุษย์เราแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆ นอกจากกินแล้วยังพอกหน้านอนได้ด้วยนะ อาทิตย์นี้ปุ้ยยังไม่ได้พอกหน้านอนเลยนะคะ บางทีเราก็ลืมอย่างเมื่อวานเราก็กลับมืดๆ กลับมืดน้องทำกันบ้านภาษาไทยยัง ทำแล้ว โอเค เราก็ยังโชคดีหน่อยที่ สามีเราก็ช่วยดูลูกนะคะ เราก็ได้ออกกำลังกายนิดนึง นิดๆหน่อยๆ ลูกชายมาแล้ว ลูกชายมาแล้ว นี่ก็มาทาครีม มาทาครีมให้ทุกคนดู <laughs> เห็นไหมว่าขนาดหน้าสดน่ะ ขนาดหน้าสดยังแบบ เงาเงาอ่ะ แล้วถ้าเจอตัวจริงจะขนาดไหน มีแต่คนบอกว่า เฮ้ย ตัวจริงแบบว่าใสกว่าในไลฟ์สดอีกนะ ใส ผิวใส ผิวใสๆ มันไม่ได้ผิวขาวแบบ ไม่ได้ผิวขาวเหมือนคนฉีด เมื่อคืนปุ้ยดูแอป TikTok เมื่อคืนปุ้ยดูแอป TikTok นะ มีแบบคนเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไปฉีดผิวขาวมาแล้วช็อก ฉีดผิวขาวมาแล้วช็อก ก็เลยเข้าโรงพยาบาล เขาก็เลยบอกว่าเขาเข็ดแล้ว เขากินอาหารเสริมดีกว่า เขาก็ไปเจออาหารเสริมกับ ทาครีม เขาก็ขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครสะดวกทาครีม สะดวก ทานตัวไหนก็ศึกษาดูให้ดีๆนะคะ แต่ว่าถ้าฉีดอันตรายจริงๆ เพราะว่ามี มีคนแบบว่าน็อกเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเวลาเราเข้าใจแหละคนที่อยากสวยอยากขาวผู้หญิงเป็นทุกคนแหละอยากสวยอยากขาวเนาะแต่ว่าศึกษาก่อนนะบางทีอะไรที่มันเห็นผลปุ๊บเห็นผลปั๊บมันก็อันตรายไปนะคะอย่างฉีดขาวปุ๊บไปฉีดผิวปุ๊บมันก็จะขาวปั๊บใช่ไหม ทาครีม <laughs> มาทาครีมให้ทุกคนดูจ้าลูก ยังไม่ได้ทำอะไรลูก
การบ้าน
การบ้านภาษาไทยใช่ไหมแล้วเมื่อคืนทำอะไรอยู่
พี่ต้านึกว่าทำแล้ว
แม่ถามพี่ต้าว่าพี่น้องทำอย่างพี่น้องพี่บอกว่าน้องทำแล้วแม่ก็เลยไม่ได้เรียก
พี่ต้านึกว่าน้องแกนทำแล้ว
เมื่อกี้แม่ถามน้องทำการบ้านอย่างน้องก็พยักหน้า
พอน้องแกนอยู่ข้างนอกกับปาน
ไม่เป็นไรลูก กิน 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 นี่ กินไหมพี่กินไม่ได้เมื่อก่อนพี่กินได้ทำไมเดี๋ยวนี้พี่กินไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดูแม่ค้าดูแม่ค้าแม่ค้าหัวเถิก
มันติดตรงฟันตรงนี้
ติดฟัน
มันถึงกลืนไม่ลง
กินโบต้าพีติดฟันนะคะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกินนมไปกินนมก่อนไปลูกไป กินนมก่อน7
ค่ะ
โมงกว่าแล้ว นะคะ เอ้ย ทุกคนเขากินกัน ถ้าอยากใส่เร็วๆนะกินเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดนะปุ้ยกินแคปเดียว <laughs> ปุ้ยกินแคปเดียว happy กินแคปเดียว happy สวัสดีค่ะสวัสดีคน300 ล้านคนนะคะนี่เอ๊ะทำไมต้องมาชงกาแฟให้ทุกคนดู กินไลฟ์สดทำไมต้องมากินโบต้าพีไลฟ์สดให้ทุกคนดู เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะนอกจากเขาจะช่วยเรื่องหุ่นและ นอกจากเขาจะช่วยเรื่องหุ่นนะคะเขายังช่วยเรื่องสุขภาพร่างกายช่วยเรื่องผิวช่วยเรื่องกระดูกนะคะทำไมเราถึงพูดได้ทำไมปุ้ยถึงก็มาพูดได้เพราะว่า เห็นผลกับตัวปุ้ยเองเลยนะคะเห็นผลกับตัวปุ้ยเองแล้วก็เอามานำเสนอ ให้ คนที่เขากำลังประสบพบเจอปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องเล็บเรื่องผมนะคะเรื่องหุ่น บางทีแบบบางคนนะปุ้ยเจอนะเขาเป็นอะไรที่ติด เสพติดยาลดความอ้วนเลยอะอะไรที่ว่ากินแล้วผอมเนี่ยกินหมด ทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นยาผอมคลินิกยาผอมยี่ห้อดังๆอ้าวสรุปแล้วไม่ผอมค่ะสรุปแล้วไม่ผอมค่ะเกิดจากอะไรอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่ของเรา ถ้า ของเราอะยังไงก็ผอมแต่ถ้าไม่ผอมคือกินกาแฟเอสพัทคอฟฟี่กล่องเดียวหรือกินโบต้าพีกล่องซองเดียวนะคะ1ซองเนี่ยมันจะมี50เฮ้ย50อะไรแม่มั่วจะมี60เม็ด590 บาท นะคะทุกคนซึ่งก็ถ้าคนทาน2แคปก็จะได้1เดือนเนาะแม่ปุ้ยทาน2แคปแหละแม่ปุ้ยก็ไม่ออกกำลังกายด้วยแม่ปุ้ยก็ไม่อดอาหารไม่งดอาหารด้วยปกติกินปกติเลยไม่มาอดข้าวเย็น น้องออแกนหมาพี่ดาวเสียชีวิตแล้ว เขา
คลอดลูกตาย
ไม่ได้คลอดลูกตายอะเมื่อกี้แม่ไปถามเขาว่าเอ้ยเอาเป็นอะไรตายโดนยาเบื่อหรืออะไรยังไงเจ้าของเขาอะ
ตาย
แม่น้องอะไรนะ
มันคลอดลูกไม่เป็น
แม่น้องอะไรนะ
น้องดาว
ไม่ใช่แม่น้องดาวที่ผู้ชายอะตัวเล็กอะ
แม่อะไรล่ะ
น้องฟินเหรอน้องฟินแลนด์ใช่ไหม
ใช่
พ่อน้องฟินแลนด์บอกว่าเมื่อวานก็ยังดีๆน่าจะปวดท้องคือหมาดาวหมูตุ๋นอะน่าจะปวดท้องคลอดเพราะเป็นคลอดแรกของเขาเป็นท้องแรกของเขาคลอดลูกไม่เป็น แล้วก็มานอนตายตรงเนี้ยตรงหน้าต่าง บ้านดาวอะ น่าสงสารเหมือนกันเนาะกำลังจะมีลูกเล็กๆเลยอะกำลังแบบอยากเล่นลูกหมาเอ้ยหมาตาย หมาได้มาตายก่อน ทีนี้ ผิดหลุดเรื่องไอ้นี่ไปเป็นเรื่องหมาซะแล้ว หมาทานไม่ได้นะคะเปลือง <laughs> หมาเราจะไม่ให้ทานโบต้าพีนะคะเปลืองให้เรากับลูกทานแทนนะคะ ทุกคนนี่ มาทาครีมเนี่ยดูซิว่าทำไมหน้าใสทำไมหน้าใสเพราะอะไรรู้ไหมส่วนประกอบเลยส่วนประกอบง่ายๆเลยก็คือคอลลาเจนนะคะคนเราอะอย่างยิ่งเรามีลูกแล้วนะเรามีลูกแล้วนะ ลูกหนึ่งคนอะจะดึงแคลเซียมคอลลาเจนจากร่างกายเราไปแล้วคิดดูมี2คนเขาก็ดึงไปทั้ง2คนอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนท้องหมอถึงได้ให้แคลเซียมให้ยาบำรุงแคลเซียมบำรุงกระดูกเรามากินใช่ไหมเพราะว่าเราอะเพราะว่าลูกอะเอาจากเราไป แล้วทีเนี้ย พอคลอดลูกเสร็จอะไรเสร็จเนาะเราก็ไม่ได้กินยาแคลเซียมกินอะไรเราก็เลี้ยงลูกไปตามปกติแต่ด้วยสภาวะการที่เรากินอาหารนู่นนี่นั่นเลี้ยงลูกพักผ่อนน้อย เนาะโทรมนะคะสภาวะหลังคลอดลูกเราเป็นอะไรเป็นโรคซึมเศร้าใครเป็นบ้างหนาวแล้วลูก
ใช่
หนาวแล้วใส่เสื้อแขนยาวไปไหมใส่เสื้อแขนยาวไปเหมือนกันไหม เนาะ นะคะใครที่เป็นสภาวะหลังคลอดลูกโรคซึมเศร้านะคะคุณแม่อ้วนหลังคลอดนะทานโบต้าพีได้นะคะทุกคน ปลอดภัย 100% เพราะว่าเป็นโปรตีนที่ทำมาจากถั่ว 100% เลยสกัดเป็นถั่วแบบ เป็นโปรตีนขนาดเล็กอะไม่ใช่โปรตีนขนาดใหญ่ถ้าโปรตีนขนาดใหญ่ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์อกไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ยเนาะผักผลไม้ที่เราวันวันหนึ่งอะเราไม่สามารถกินได้ครบเลย ถ้าถามว่า ต้องกินวันละกี่แคปกินวันละกี่แคปกินวันละกี่แคปโอ้เนอกินวันละกี่แคปก็คือถ้าโดยหลักอะ หนัก10กิโลใช่ไหมหนัก10กิโลต่อ1แคป แล้วปุ้ยหนัก54ปุ้ยต้องกิน5แคปใช่ไหม เนี่ยถ้าเรากิน5แคปต่อ1วันอะ เราจะมีพลังงานที่เยอะเราจะลีนหุ่นได้ดีมากเขาจะมาช่วยทำงานสร้างกล้ามเนื้อให้เรา ปุ้ยต้องเอว22แน่เลย เอ้ยไม่ใช่ต้องเอว20แน่เลยถ้าเรากินแบบว่าวันละ5แคปพลังล้นเหลือนะคะ ปุ้ยกินวันละ2แคปคือเช้า1แคปแล้วก็ก่อนออกกำลังกายตอนกลางคืนก่อนออกกำลังกายตอนเย็น1แคปนะคะก็จะเนี่ยขนาดเนี้ยมันยังทำให้ปุ้ยลีนลงได้เลย แต่ปุ้ยก็ไม่ได้คุมอาหารนะไม่ได้คุมอาหารนะเชื่อไหมว่าปุ้ยยังกินแบบ ชาพี่เพิ่งตื่น <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พอดีเพิ่ง ถึงไหนละลืมอ๋อ ปุ้ยชอบกินอะไรนะ แม่ยังกินอะไรนะไอชาเขียวละชาเขียวเพิ่มวิปครีม
อือฮึ
ชาเขียวเพิ่มวิปครีมแล้วก็กิน เป๊ปซี่นะคะเมื่อวานก็ไปกินเป๊ปซี่กินหมูมันชอบมากเลยเบคอนหมูติดมันเนี่ยชอบนะคะหมูย่างเกาหลีอะไรเงี้ยชอบเลยแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้คุมหวานคุมมันคุมทอดอะไรเลยยิ่งกล้วยทอดมันทอดนะคะจะชอบกินมาก วันนั้นก็กินอะไรนะเผือก อะ ที่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้องไปกินไอ อะไรนะ
ขนม
เออ นั่นแหละกินเผือกมาน้องกินอะไรนะเรนโบว์เหรอกิน
ใช่
เขาเรียกอะไรม้าโพนี่ ค่ะเอ๊ะทาครีมยังไงทาครีมยังไงให้คนดูนะคะเรามากินกาแฟเอสพัทคอฟฟี่นะคะ ให้ผู้คนดูทาครีมด้วยจะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการทำงานประหยัดเวลานะคะ เนี่ยแม่ปุ้ยนะ เบาหวานเป็นปกติแล้วนะคะจาก200กว่านะคะกินโบต้าพีเข้าไป4ซอง4ซองทีนี้แม่งดไอ้นี่เลยแม่งด คาราบาวแดงแม่เป็นคนกินคาราบาวแดงทุกวันวันละ2ขวดแล้วก็กาแฟซองอะ สีเขียวๆอะกาแฟเนสกาแฟใช่ไหมกาแฟซองแม่ต้องกิน2ซองนะ
แม่ ขอคัตเติ้ลบัตรหน่อย
แม่ปุ้ยอยากกิน2ซองแล้วก็ กิน2ซองไม่พอนะ แก้วกาแฟสีฟ้าที่มันเป็นถ้วยแค่นี้ใช่ไหมแม่ก็จะกินน้ำครึ่งแก้วกาแฟ2ซองแล้วก็นมข้นหวานอะนมข้นหวานอีกเยอะๆหวานๆเลยอะแม่กินอย่างเงี้ยทุกวันจนแม่ความดันขึ้นไขมันอุดตันในเส้นเลือด ความดันเบาหวานหมองดปุ๊บเราก็บอกว่าแม่ควบคู่ไปกับโบต้าพีเลยนะคะควบคู่ไปเลยตอนนี้นะแม่งดมา1เดือนแล้วนะคะเชื่อไหมว่าเบาหวานจาก200กว่าเหลือ154เป็นปกติแล้ว แม่เป็นปกติแล้วนะคะ ไปแล้วความดันก็ลดลงมาปกติแล้ว แล้วแม่หนัก94 97อ่ะแม่หนัก97ตอนนี้แม่เหลือ88แล้วนะคะ4 เดือน 4 เดือนนะแม่หนักจาก90 97เหลือ80 88ใช่ใช่อ่ะ88นะคะ เห็นไหมว่าโบต้าพีอ่ะให้พลังงานกับคน มนุษย์เราอ่ะได้ขนาดไหนมหัศจรรย์ขนาดไหนนะคะ คุณอย่าใจร้อนนะคะคุณลูกค้าขาอย่าใจร้อนนะคะทาแป้งกันนะคะอย่าใจร้อนเรามาทาแป้งเย็นๆกัน อย่าใจร้อนว่า1ซอง1กาแฟ1กล่องโบต้าพี1ซองแล้วคุณยังไม่ลดเพราะว่าคุณสะสมไขมันมาตั้งกี่ปีแล้วนะคะคือของเราอะไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะเป็นยามหัศจรรย์ <laughs> ไม่ใช่ยาเป็นโปรตีนมหัศจรรย์แต่ไม่ใช่ยาลดความอ้วน คุณลูกค้าอย่าใจร้อนว่า1ซองไม่เห็นผลเลย นะคะ1ซองไม่เห็นผลเลยเห็นไหมคุณทุกคนค่ะขนาดคุณไปฝึกงานอะคุณไปฝึกงานคุณยังทดลองงาน3เดือนเลยทำไมคุณไม่ทดลองสวย3เดือนบ้างนะคะ
แม่ดาวเรืองพี่มีดอกแล้ว
เหรอ คุณสามารถทดลองสวยได้นะคะ3เดือน ถ้าคุณทดลองสวย3เดือนมีความอดทนทดลองสวย3เดือนได้นะแล้วคุณจะสวยตลอดชีวิตเลย คุณจะสวยตลอดชีวิตเลยคุณจะหุ่นดีผิวสวยมากนะคะ เรามาทดลองสวยกับปุ้ยกันไหมปุ้ยทดลองสวยแล้วปุ้ยติดเลยนะวงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้นะคะทดลองสวยอะ วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้นะ เห็นไหมหน้าสดก็รอดใครที่หน้าสดไม่รอด มาจัดโปรตีนโบต้าพีไปกินจัดคอลลาเจนไปกินนะคะรับรองยังไงก็รอดตื่นมาสวยเลยจริงๆใช่ไหมพี่
ใช่ แอม
กาแฟเอสพัทคอฟฟี่ลูกชายทานได้นะคะแต่ไม่ให้ทานท่านนี่
เอา
ทานได้อะทานโชว์หน่อยทานโชว์หน่อย โอ้โหดกดกดก โอ้โหกึบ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 อ่ะฮันนี่หมดแก้วเดี๋ยวไปกดน้ำร้อนให้แม่หน่อยเอาไปสักแค่นี้ สักแค่นี้ขอบคุณค่ะนี่เห็นไหมกินกาแฟแล้วพลังงานมาเลยใช้ลุกป่อเลยนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะโอ้นี่ ตั้งใจไว้ ไปไหนมา ไปไหนมา ไม่ได้อาบน้ำเหรอ
ป้าอาบอยู่
อ้าวเลยหายไปตั้งนานนึกว่าอาบน้ำ ตั้งใจไว้ ตั้งใจไว้เลยปีหน้า ไม่ปีหน้าละวันนี้แหละวันนี้แหละนะคะเราจะสู้ เราจะสู้ เราจะสู้เพื่อโบต้าพีเราจะสู้เพื่อทีมเราจะสู้เพื่อแม่ทีม เราจะสู้เพื่อครอบครัวนะคะ สู้แน่นอน ความฝันไว้เลยตั้งเป้าไว้เลยนะคะเราจะบ้านมีแล้วนะคะเราจะมีรถเก๋งเพิ่มอีก1คันนะคะเราจะมีเงินในบัญชี เงินในบัญชีเนี่ยนอนเลย นอนเฉยๆเลย10 ล้าน
อืม อะไร
เอาเต้นใหม่เต้นใหม่โอ้แม่มัวแต่ตะลึงเห็นไหมกินกาแฟแล้วดีดนะคะทุกคนใครอยากดีดกินกาแฟมาลูกชายมาดีดหลังกล้องแม่หน่อยเร็วมาเต้นใหม่ เห็นไหมกินกาแฟแล้วดีดนะพลังงานเยอะนะคะเราจะมีเงินในบัญชีนอนเลย10 ล้านที่เหลือเราก็มาเปย์ลูกเปย์สามีเปย์พ่อเปย์แม่ เราจะสู้คนเดียวเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสวยๆหุ่นดีๆผิวออร่า สู้ โบต้าพีจัดให้ไม่ได้ขายฝันนะคะโบต้าพีทำให้เราจริงๆนะตอนนี้คือแบบอุ้ยสต็อกมา20แล้วตอนนี้กำลังหาเงินสต็อก100 200,000นะคะสต็อก100 200,000ทำไมถึงใจใหญ่ที่จะมาสต็อก100เพราะว่าแบรนด์นี้กินแล้วเราเห็นผลจริงแล้วเรานำเสนอคุณภาพให้คุณลูกค้าเรานำเสนอ สิ่งดีๆที่มีคุณภาพเอ้ยหลุดเฟรมมานี่มานี่ มานี่นะคะ หลุดเฟรม ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องหุ่นเข้ามาสอบถามทักสอบถามได้ปรึกษาได้ฟรีปรึกษาฟรีเลยแม่ค้าไม่คิดตังค์แม่ค้าใจดีไม่เหวี่ยงไม่วีนด้วยนะคะ ถ้าคุณเปิดใจพร้อมสวยอะยังไงคุณก็สวย คุณเปิดใจพร้อมรวย ลุยค่ะ แบรนด์นี้มีแต่ให้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะมี โปรตีนพัดออกมาเก็บเงินอีกน้องป้าอาบน้ำเสร็จแล้ว เราต้องหาเงินให้ได้ที่จะมาเปิดสต็อก โบต้าพีพัท สู้ๆ สู้เพื่อลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เช้า